Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2565 นายแพทย์วาโย อัศวรุ่งเรือง สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล กล่าวกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปเด็กนักเรียนเสพกัญชาในห้องเรียน จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ไม่เห็นด้วยในนโยบายกัญชาเสรีของพรรคภูมิใจไทย ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ได้ออกมาตอบโต้ โดยให้ความเห็นว่ากฎหมายมีอยู่แล้ว ซึ่งห้ามไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปี สูบกัญชา ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของโรงเรียนและตำรวจที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด นายแพทย์วาโยกล่าวว่านี่เป็นภาพสะท้อนที่เห็นได้ชัดเจนต่อนโยบายกัญชาเสรีของพรรคภูมิใจไทยว่าเป็นไปเพื่อการแพทย์หรือสันทนาการกันแน่ในขณะที่ประชาชนที่ไม่ได้ปิดหูปิดตาได้เห็นว่ากัญชาถูกปลดล็อกเอามาใช้ทำอะไร แต่นายอนุทินยังคงกล่าวอ้างตลอดว่าที่ทำไปนั้นเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ อันดับแรกต้องพิจารณาคือตอนนี้กัญชามีผลประโยชน์อะไรต่อวงการแพทย์ไทยบ้าง ตนเห็นมีแต่รายงานเคสจากกัญชาเพิ่มขึ้น แพทย์ออกมาบ่นกันรายวัน จนถึงขนาดลงชื่อกันเป็นพันๆ ต่อต้านนโยบายดังกล่าว ก่อนที่จะอ้างว่าจะเอากัญชามาใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ ต้องรู้ก่อนว่าวงการแพทย์เขาต้องการอะไรเขาขาดแคลนยาหรือวิธีการรักษาอะไร และกัญชาสามารถนำมาใช้เป็นยารักษาโรคได้จริงหรือไม่ หรือรักษาโรคอะไรได้บ้าง การจะตอบคำถามนี้ได้ คนตอบควรต้องเป็นหมอ และการจะเป็นหมอได้ก็ต้องไปเรียนหมอให้จบ และสอบใบอนุญาตให้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ให้ผ่านทั้ง3ขั้นตอนก่อนสถานการณ์กัญชาในประเทศไทยตอนนี้ถือว่ามีความเสรีมากที่สุดในโลก ประชาชนหาซื้อกัญชาได้ง่ายกว่าสุราและบุหรี่ เนื่องจากสุรายังมีช่วงเวลาที่ถูกจำกัดการขาย ส่วนบุหรี่นั้นไม่สามารถวางแสดงผลิตภัณฑ์ได้ณจุดจำหน่าย แต่ที่น่าอนาจจิตอนาจใจที่สุดคือคนขายไม่สามารถโฆษณาเหล้ากับบุหรี่ได้ แต่ประเทศไทยตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำกระทรวงออกมาโปรโมทกัญชา นี่มันหนักกว่าเหล้าและบุหรี่อีก ถ้าจะขายกัญชากันจริงๆ อย่างน้อยมาตรฐานในการจำหน่ายต้องไม่ต่ำกว่าบุหรี่ และถ้าจะบอกว่าเอาไปใช้ทางการแพทย์จริง ก็ไม่ควรต่ำกว่ามาตรฐานของการควบคุมมอร์ฟีนที่ใช้ทางการแพทย์ เวลานำเข้ามอร์ฟีนต้องผ่านกระทรวงสาธารณสุข และโรงพยาบาลไหนจะซื้อต้องขออนุญาตกระทรวงด้วย จะซื้อเท่าไหร่ จะเก็บไว้ในโรงพยาบาลเท่าไหร่ต้องบอกกระทรวง กระทรวงต้องรู้และควบคุมได้ทั้งหมด เวลาหมอจะจ่ายยามอร์ฟีนให้คนไข้ หมอต้องเขียนบันทึกและรายงานโรงพยาบาล เพื่อให้โรงพยาบาลเก็บไปรายงานกระทรวงอีกทีว่าใช้ไปเท่าไหร่ กับใคร และเหลือคงค้างอยู่เท่าไหร่ อย่างน้อยมันต้องเป็นแบบนี้ ผมอยากฝากไปถึงนายอนุทิน หรือที่เรียกตัวเองว่าหมอหนู และชอบมาให้ข้อมูลกัญชาทางการแพทย์แบบผิดๆว่าถ้าอยากทำตัวเป็นหมอให้ไปเรียนแพทย์มาก่อนออกนโยบายที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพประชาชน นายแพทย์วาโยกล่าว เวลา 12:30 น. 27 กันยายน 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรี กรณีโซเชียลมีเดียแชร์ภาพนักเรียนจับกลุ่มเสพกัญชา กระทรวงสาธารณสุขจะดำเนินการอย่างไร ว่ากฎหมายระบุห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปี ใช้ประโยชน์จากกัญชาในทุกกรณี ห้ามสูบในสถานศึกษา ซึ่งกระทรวงได้ออกกฎหมายมาแล้ว ถือเป็นกฎหมาย ดังนั้นผู้อำนวยการโรงเรียนดังกล่าวต้องรับผิดชอบ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตามไปดำเนินคดีผู้สื่อข่าวถามว่าแม้จะมีประกาศกระทรวง แต่เหมือนยังแก้ปัญหาไม่ได้ ต้องเพิ่มความเข้มงวดหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าการขับรถบนทางด่วนเกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คนจับคือตำรวจ เรื่องนี้ก็เหมือนกัน มีเจ้าพนักงานคอยดำเนินคดี เมื่อถามว่ามีคนโยงเหตุการณ์แบบนี้กับนโยบายกัญชาเสรี นายอนุทินกล่าวว่าภูมิใจไทยเสนอร่างพรบกัญชากัญชงผ่านวาระแรก คณะกรรมาธิการมีการแปรญัตติเพิ่มเติมเนื้อหา แต่พอเข้าพิจารณาวาระ2ในสภาเมื่อ2สัปดาห์ก่อน คนที่เคยรับหลักการกลับไม่รับหลักการ ไม่พิจารณาไม่ได้อ่านว่าแต่ละมาตรามีความเข้มข้นขึ้นอย่างไรนายอนุทินกล่าวต่อว่าเมื่อเป็นเช่นนี้จึงต้องดำเนินการตามกติกาว่าจะเสนอกลับเข้าพิจารณาต่อไปเมื่อไหร่ ตอนนี้ถือว่าพ้นจากภูมิใจไทยไปแล้ว แต่เรื่องการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับกัญชา ยืนยันยังมีระเบียบต่างๆควบคุมอยู่และป้องกันได้อย่างดี ไม่มีปัญหา เมื่อถามว่ามั่นใจหรือไม่ว่าร่างพรบดังกล่าวจะผ่านการพิจารณาของสภานายอนุทินกล่าวว่าเมื่อพ้นมือภูมิใจไทยและกระทรวงสาธารณสุขแล้วตอนนี้เป็นเรื่องของกมธ.ที่ต้องชี้แจงให้ที่ประชุมสภาพิจารณาให้ได้โดยคิดถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักสส.มีหน้าที่พิจารณากฎหมายถ้าไม่ทำเท่ากับทำหน้าที่ขาดไปการที่ไม่ยอมพิจารณากฎหมายดังกล่าวต้องไปถามที่ไม่ลงมติ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ